อ่าไดมอนด์แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับไดมอนด์ ฤทธิไกรจากทีมงานหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
อ่ะมาอัปเดตสุขภาพก่อนเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาป่วยตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับผมจะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ครับผม
อ่า แล้วสรุปคุณหมอได้บอกไหมเป็นอะไร
บอกครับ วันนั้นไปตรวจไปตรวจถึงโรงพยาบาลเลย หมอแบบส่องคอหมอแบบว่ากล่องเสียงแล้วก็เส้นเสียงอักเสบมาก
อืม
แดงมากจนแบบว่าถึงขั้นที่แบบว่าต้องพัก หมอสั่งพักเลย
อืม
เพราะว่ามันมันเป็นสะสมมานานแล้ว
อ๋อ
เป็นมาเกือบสามอาทิตย์นะครับที่แบบเป็นเริ่มเป็นมา แต่ก็ไม่ได้พัก ฉีดยากินยาแล้วก็ทำงานต่อทำงานต่อคือแบบสู้งานมาก
อืม เออ
จนมันถึงแบบขีดสุดจริงๆอะครับ ไปหาหมอหมอเลยต้องบอกว่าต้องพัก
เออ เอออันนี้เราเราพักไปกี่วันคะ
แล้ว พักแค่สามวันครับ
สามวันเอง
ใช่ <laughs> ก็ตอนพักสามวันก็ยังไม่ได้หายดีนะครับผมก็มันแต่เสียงกลับมาแล้ว
แล้วเป็นไงบ้าง
ตอนนั้นก็ยังเหลือแบบเหลือไอด้วยเหลือแบบเสมหะนิดหน่อย
อืม
แต่ตอนนี้ก็จะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับหายแล้ว
อ่า กับร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่
เรามีเทคนิคในการดูแลสุขภาพไงหลังจากนี้หมายถึงว่าเราเราจะต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างเพราะว่ามันต้องใช้เสียงอ่ะและยิ่งถ้าเรามาเป็นเกี่ยวกับเสียงนี่คือมันไม่ได้เลย
ใช่ครับ ต้อง ต้องพักผ่อนให้มากๆครับผมใช่
อืม
หมอลำทุกคนเลยครับ ต้องพักผ่อน
เออ
ที่สำคัญเลยคือการพักผ่อนครับผม แล้วก็เราก็พยายามแบบไม่ใช้เสียงหนักจนเกินไป
อืม
ใช่ต้องแบบ ต้องต้องอยู่ในเกณฑ์ที่แบบตัวเองไหวอย่างเงี้ยครับ ใช่
อ่าอ่ะทีนี้มาถามถึงเรื่องกระแส
วันนี้ครับผม
เอ็ม วี บ้างอะที่เล่นให้น้องอุ๋งอิงเป็นไงบ้างคะ
ก็ผลตอบรับก็ดีมากครับ มันก็ดีใจมาก
อืม
ดีใจมากที่แบบ เอฟ ซี ชอบ เอฟ ซี ชอบแล้วก็ โอ้ feedback ดี ตอนนี้ยอดวิวก็แบบ โอ้ จะสิบล้านแล้วนะครับ
เออ
กำลังจะสิบล้านวิวแล้ว
อืมเราเราได้มีแอบกระซิบถามพ่อโจไหมทำไมถึงเลือกเรามาเป็นพระเอก
ดีเลยครับ
เอ็ม วี ให้น้อง
ไม่ ไม่ได้ถามเลยครับผม
<laughs>
ไม่ได้ถามเลย
เออ
แต่ก็ ก็ปลื้มใจนะครับ ดีใจที่แบบบอสเห็นโอกาส บอสให้โอกาส
อืม
เห็นถึงแบบความสามารถ และได้แบบด้วยความที่แบบ เอฟ ซี เขาเรียกร้องมาเยอะด้วยว่าแบบ
อืม
ชอบดูไดมอนด์แบบแสดงกับน้องเล่นกับน้องแบบใช่ครับ
อ่า
มันดูแบบเป็นกันเองดีพี่กับน้องเล่นด้วยกันประมาณนี้ครับ
อืม อ่าแล้วได้ร่วมงานกับน้องอุ๋งอิงเป็นไงบ้างคือมันจะต้องมีความแตกต่างแหละเพราะว่าปกติเวลาเราเราเล่นหมอลำก็คือเล่นปกติแต่เนี่ยคือมันจะต้องมีสวมบทละครไปอีกคนนึงอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นไหม
เออ
ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นมาก ตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดมานี่ไม่เคยแสดง เอ็ม วี เลย
เออ
อ่า
ไม่เคยเล่น เอ็ม วี ไหนเลย
อืม
จนมานี่แหละครับผม บอสโจได้ให้โอกาสนี่แหละครับ เล่น เอ็ม วี เอ็ม วี เพลงแรกเนี่ยเพลงเอ่อเลือกเขาสะอ้ายของน้องอุ๋งอิ๋ง
เออ อืม
อ่า
อันนั้นครั้งแรกก็ตื่นเต้นมาก
อืม
แต่ด้วยแบบด้วยความว่าแบบเราก็แบบเราก็แบบมีความสนิทสนมกับน้องอยู่ เราก็เล่นก็อะไรกันบ่อยอยู่
อ่า
ก็เลยแบบเล่นเล่นตามภาษาพี่กับน้องครับผม ก็เลยแบบดูแบบเล่นง่าย
เออ
แล้วเราออกมาดี
ใช่แบบผลงานมันก็เลยดูแบบคนมองแล้วก็แบบโอ้ดูน่ารักดี
เออ อืม
พี่กับน้องเล่นกันมันดูเป็นธรรมชาติดีนะครับประมาณนี้
อ่าอันนี้ถามหน่อยไดมอนด์เข้ามาอยู่วงอ่าเพชรบ้านแพงกี่ปีแล้วคะ
ปีนี้เข้าปีที่สองแล้วครับ
อืม
ใช่
จากวันนั้นมาถึงวันนี้มันเป็นยังไงบ้างการเปลี่ยนแปลงของทั้งตัวเราแล้วก็กับที่เราเห็นของโดยรวมของวงอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าการเปลี่ยนแปลงของไดมอนด์ก็ถือว่า ม่อน ก็ ดีมากเลยนะครับ ทั้งแบบ เอฟ ซี
อืม
เอฟ ซี ก็เพิ่มมากขึ้น เอฟ ซี เพิ่มมากขึ้น บอสก็ให้โอกาสมากขึ้น
อืม
ในแบบการแสดงแบบมีโชว์ มี บทบาทต่างๆบทบาทหน้าที่ต่างๆ
อืม
ในการแสดงภายในวง แล้วก็วงก็ตั้งแต่ต้องต้องใช้คำว่าตั้งแต่มีน้องอุ๋งอิ๋ง
อืม
มาเนี่ย โอ้วง ดังขึ้นมาก
อ่า
ดังขึ้นมากต้องบอกว่ามันถูกที่ถูกเวลาถูกช่วงเวลา
เออ
ของน้องแล้วก็ของวง พอน้องดังวงก็ดังไปด้วย
เออ
อ่าแล้วแบบทีมงานเราก็แบบมีงานมีอะไรขึ้นมาด้วยครับ
เออแล้วจากกระแสความดังของน้องอย่างเงี้ยเวลาแบบ เหมือนปกติเวลาเราร่วมงานกับน้องหรือเวลาเจอน้องเงี้ยน้องเป็นยังไงบ้าง
น้องก็ ในส่วนตัวไดมอนด์นะครับผมน้องก็น่ารักน้องเป็นกันเองครับผมน้องแบบไม่ไม่ได้ถือตัว
อืม
ว่าแบบเออฉันแบบ ดังแล้วนะอ่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมน้องก็แบบเป็นกันเองเสมอต้นเสมอปลายครับผมตั้งแต่แรกจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับผมน่ารักเหมือนเดิมครับ
อ่า เออ อ่ะ
ความประทับใจ
เออประทับใจยังไงกับ
ที่แบบประทับใจยังไงกับน้องอิงบ้าง
กับน้องบ้าง
ความประทับใจเหรอครับ น้องเป็นคนสู้
อืม
เป็นคนที่สู้ชีวิตครับผม หนัก เบาเอาสู้แล้วก็ น้องเป็นคนรักครอบครัวนี่คือที่ ประทับใจมาก ไม่ว่าจะแบบน้องจะทำอะไรเนี่ยน้องจะนึกถึงครอบครัวตลอดนึกถึงแม่นึกถึงพ่อนึกถึงน้องทุกคนนี่นะครับสิ่งที่ประทับใจ
อ่ามาพูดถึงผลงานเราบ้างผลงานของเราเวลาอยู่ในวงเราทำอะไรยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็มีเอ่อมันจะร้องเพลงครับใช่
อืม
ฤฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็จะมีแบบร้องเพลงด้วยแล้วก็เป็นแดนเซอร์ด้วยในบางเพลงเพลงแต่ว่าพอตกมาปีนี้เริ่มมีปัญหาสุขภาพเริ่มเข่า
อ่า อ๋อ อ่า
เข่าเริ่มไม่ดีแล้ว
อ่าอ่า
ใช้งานหนักใช่ครับไม่ไม่ไม่ได้เป็นที่เข่านะครับเป็นแบบมันมันตึงครับผมส่วนเข่ามันตึงก็เลยว่า บอสน่าจะให้พัก
อืม
เข่าครับผมก็เลยเหลือแค่ร้องเพลง
อืม
แบบมีมีโชว์ มีโชว์เปิดแล้วก็โชว์ตัวเองแล้วก็มีช่วงลำเรื่องด้วย
อ่า
เป็นอ่าสี่กุมาร
เออ
ครับเป็นสี่พระเอก
อ่าแล้วเป็นยังไงบ้างกับความน่ารักของพ่อพ่อแม่แม่ที่แบบว่าให้กำลังใจเรามาตลอด
ก็ขอบคุณครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่ทุกคนทุกคนที่แบบยังให้กำลังใจไดมอนด์ตลอด ก็ ม่อนก็แบบ ส่วนตัวม่อนเนี่ยคือม่อนจะเป็นคนที่จริงจังกับงานมาก
อืม
จะทำทุกอย่างให้ผลงานตัวเองออกมาดีที่สุด ครับผมเพื่อแบบพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคน
เออ
ครับผม
อ่ะอยากให้ร้องแบบปิดท้ายขอบคุณแฟนๆสักนิดนึงได้ไหมเพลงอะไรก็ได้
เพลงอะไรก็ได้โอเคครับงั้นฝากเป็นเพลงตัวเองแล้วกันครับผมเป็นกลลำตัวเอง
เออ เออ อ่ะ
ไดมอนด์บอลแฟนครับผมเป็นกลลำเพลินครับผม ละฝากความฝันเอาไว้ผมไดมอนด์ ฤทธิไกร ฝากน้ำไว้ดอกทั่วทิน ลูกพ่อไม่ไทย หัวใจศิล ศิลปินหนุ่มน้อยเอาเสียงจอยดอกอ้อยมา ถือเป็นลูกผู้ลา มาขออยู่ในใจแฟน มิตรทั่วแดนแฟนหมอลำให้ซอยน้ำ เด้อสู้ ไหว ครับ
สุดท้ายแล้วอยากฝากอะไร
เอออยาก
ถึงแบบ เอฟ ซี แฟนๆบ้าง
อยากฝากนะครับผมก็ฝากติดตามผลงานนะครับผมของไดมอนด์ไม่ว่าจะเป็นการแสดง เอ็ม วี หรือว่าบทบาทการแสดงบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าเร็วๆนี้อาจจะมีเพลงของตัวเองก็ฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้นะครับ
ตามได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ติดตามได้ที่
อ่า
ช่อง YouTube นะครับผมสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดหรือว่าจะเป็นช่อง YouTube ส่วนตัวของไดมอนด์ไดมอนด์ลำเพลิน Official หรือว่าจะเป็นติดตามทางเพจ Facebook ก็ได้ครับผมไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับได้ช่องทางเลยครับ
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ